ครับคลิปนี้เราจะพามาชม รถแข่งของเรานะครับทีมมอยเนินกลการว่า เราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบเบื้องต้นนะครับเรามาดูกันที่ภายนอกก่อนนะครับ อ่าคันนี้อ่าจะเป็นสี่ประตูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาชมตรงนี้นะก่อนครับ จะเป็นรถ ดีแม็ก ตัวแรกตัวสี่ประตูนะครับ เราก็ได้มีการปรับเซตซึ่งเราจะโหลดลงไป ให้พอประมาณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเราทำอะไรไปกันบ้าง เริ่มต้นที่ระบบเบรกนะครับระบบเบรกเป็นของทิศออดนะครับ ก็ชุดนี้มั่นใจได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่โช้คนะครับ โช้คเป็นของ Advance นะครับ เป็น sub tank นะครับก็เวลาเข้าโค้งก็ใส่ได้แบบเต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบ้านหรือรถแข่ง ยี่ห้อนี้รับรองว่าจบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ชุดหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ส่วนชุดหลัง ข้างหลังนี้ก็ได้เป็น ดิสเบรกแล้วนะครับก็เป็นของทิศออกอยู่ทิศออดอยู่เหมือนกันก็เซ็ตมาทั้งหน้าทั้งหลังนะครับโช้คก็ เป็น Advance นะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ก็ได้เซ็ตมาเพื่อให้เข้ากับสนาม นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวดูภายนอกแบบทั่วๆคันก่อนนะครับ เดินดูแบบทั่วๆคันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆเราก็จะบอกให้เดี๋ยวดูแบบนี้ก่อน ต่อไปเราจะมาดูชุดหลังนะครับ ชุดหลังก็จะเป็นที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็น ตัวปีกหลัง นะฮะแล้วก็ ปีกหลังตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะแล้วก็ค้ำแบบ สวยๆนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีการย้ายแบตขึ้นมา แบบนี้นะครับเพื่อ ความปลอดภัยนะครับ ย้ายจากข้างหน้ามาอยู่ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าหลักๆเลยตรงนี้คือทุกคันต้องมีเลยนะครับคือ roll bar นะครับทุกคันจะต้องมีเพื่อความปลอดภัยของนักแข่งเองนะฮะ แล้วก็จะไปที่เบาะนะครับ เบาะตรงนี้เป็นของสปาโก้ซึ่ง จะกระชับตัวเวลาเรานั่งก็คือจะพอดีตัวเลยแล้วก็ เป็นเข็มขัดนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับคือ มันจะเป็น ตัว safe ของเราเลยนะครับ ก็ของผมใช้เป็นรุ่น อ่าหกจุดนะครับก็รัด ทั้งหกจุดเลยนะครับ พวงมาลัยครับของผมตัวนี้เป็นรุ่นถอดได้นะครับ ก็อย่างนี้ครับแล้วแต่คนชอบนะครับตรงนี้แต่เราชอบแบบนี้เวลามันขึ้นลงมันจะ สะดวกนิดนึงนะครับ ก็จะมีที่บอกเกียร์นะครับเผื่อ อยากดูเกียร์ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ roll bar อีกนิดนึงครับ roll bar เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ แบบนี้ส่วนใครสงสัยว่าอันนี้คืออะไรตรงนี้คือ อ่า ที่รับลมนะครับสำหรับให้นักแข่งเย็นๆนะครับเพราะว่ารถแข่งส่วนมากจะไม่ได้มีแอร์นะครับก็เลยต้องทำที่รับลมมาให้เพื่อนักแข่งเย็นนะฮะครับผม อ่าเดี๋ยวต่อไปเรามาดูภายในห้องเครื่องนะครับว่าเราได้ทำอะไรไปกันบ้างนะครับ อ่าหลักๆเลยในห้องเครื่องก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็เพียงแต่ว่า อ่าเก็บรายละเอียดของห้องเครื่องนะครับก็คือไล่เก็บสายไฟนะครับเพื่อให้มันโล่งเวลาเรา service เราก็จะได้ดูว่าจุดไหน อะไรอย่างนี้นะครับมันจะง่ายนะครับ อ่ามันก็จะมีตรงนี้ครับที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นถังดักไอนะครับแล้วก็เพิ่มท่อระบายขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีตัว regulate นะครับอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหม้อน้ำนะครับเป็น มีเนียมที่ใหญ่กว่าของเดิม นะฮะเพราะว่า มันจะได้ช่วยการระบายความร้อนที่ดีขึ้น นะฮะหลักๆก็ประมาณนี้ครับภายในห้องเครื่องนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือ ช่องลมนะครับเพื่อจะให้อากาศเข้ามาตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงอันนี้ผมได้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของเป็นคาร์บอนนะครับเบานะครับงานของ อากานะนะครับ ก็ ใช้ดีครับ ประมาณนี้นะครับ ใช่เราจะมาติดเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังกันนะครับว่าประมาณไหนนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราพามาดูสปอนเซอร์กันอีก หน่อยหนึ่งนะครับ สปอนเซอร์ของเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ของบริษัทสยามพันธ์นะครับจะมีแบตเตอรี่โบลิเดนนะครับ น้ำมันเครื่องเครนนะครับ นะครับผมแล้วก็ เป็นบริษัทป๊อปนะครับผลิตลูกยางทั้งหมดของรถยนต์นะครับนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องกราฟนะครับ คอยเป็นคอยท็อปนะครับแล้วก็ปั๊มติ๊กนะครับผลิตภัณฑ์ของท็อปนะครับ ส่งการช่างตัวนี้ก็คือขายอะไหล่รถยนต์ทุกชนิดนะครับเป็นอะไหล่เชียงกงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์แฮกเกอร์นะครับเป็นสารหล่อลื่นเครื่องยนต์ที่ผมก็ใช้ในรถผมด้วยนะครับ อ่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่คนนี้เลยครับจูนบายอาร์ตนะครับเป็นคนที่เซ็ตรถให้ผมนะครับแล้วก็ออฟกาลาดนะครับทีมคำป้อมนะครับเอ๋เข้าสารซิ่งและตะเยาวราชนะครับที่คอยดูแลกันอยู่นะครับ นะฮะ แก๊งนี้ด้วยครับสายซิ่งปราจีนบุรี เบรกก็ที่ดอดอย่างที่ผมบอกนะครับ ประมาณนี้ครับ corner นะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอีกนิดนึงครับ สติกเกอร์สวยๆจากสโมสรนะครับ ที่แลบสีให้นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือร้านอมรยนต์กลการและ และตัวผมเองเลยด้วยนะครับ ที่ ที่ ทำกันมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบจากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ